ถ้าผมชัวร์เรื่องเนื้อ <laughs> คือผมอ่านเนื้อผมนั่งอ่านทั้งวันเลยครับแต่ผม
แล้วแล้วจำไม่ได้
ไอ้ตรงเนี้ยมันคล้ายกันจนทำให้ผมเอาบางคำเอาอันนี้มาไล่ทั้งหมด
เขียนดิ เคยเคยเออ
อ๋อเขียนบ่อยๆอะครับ
คัดไทยอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
อืม
ผมนั่งอ่านอ่าน
ค่ะครูฮะ เออจริงว่าลืมไปแล้วเนาะ เอามาแล้วเปิดมา
ครับ
บอกช้าเกินไปไหมเธอ หาไม่เจอ
ร้องมองเลย แล้วก็เดินออกมา
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขาเพราะรักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป จากกี่ทีที่เราพบกันฉันก็เห็นรอยน้ำตา และเธอก็ยังเสียใจ เห็นฉันเห็นทุกครั้งที่เธอเหงาใจเธอวนเวียนถึงแต่เขาเฝ้าคิดว่าเขาทำไมต้องจากเธอไป บอกกับเธอให้เธอรับฟังเพราะฉันรักและเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอเสียใจ หากเธอยังคิดแล้วยังต้องเสียใจต้องร้องไห้ติดกับความคิดที่เธอปวดร้าวยังช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหม ปล่อยใจเธอหยุดพักอยู่กับฉันแค่สักวันอย่าคิดเลย
รู้ฉัน ลองใช้แบบเทคนิคพวก ลมอ่ะรู้ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้แบบใช้ลมอ่ะรู้ฉันรู้ฉันเห็นเธอปวดแล้วปวดปวด
เอามันจะมีตรงนี้ด้วยครับ ตรงเนี้ยที่ผมลองไปตรงเนี้ย เพราะ
เพราะ
ตรงเนี้ยลมผมหมดนะครับ แต่คือมันเหมือนบางทีมันก็ต่อได้จนหมดมัน
อ่ะไหนลอง รู้ฉันรู้ฉันเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอต้องหายใจก่อนในใจ อ่ะสามสี่
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าว
ในใจฉันคิด รู้
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขาเพราะรัก
งั้นก็ไม่ต้องหายใจเลยมาตรงนี้เลย ถึงนี่
ครับ
อ่ะเอาสามสี่
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขา
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวร้าวรู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าว
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าว
เครกเดวิดอะไรเงี้ยเวลามันร้องแบบ
Craig David
เออเสียงเสียงแอร์
ผมขอลองลองลองเลียนเสียง
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าว เออ เพลงนี้มันไม่มีอะไรอ้นต้อง
ปวดร้าว
ต้องดัดจริตเข้าไปอ่ะเข้าใจไหมในในการร้องเพลงอ่ะ เข้าใจหรือยัง
เอาใหม่
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขา ในใจเธอคิดถึงแต่เขาเรารักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป
โอ้ชอบ
ลืมมันไปเป็น triplet ลืมมันไป
ครับเอา
สามสี่รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขาเพราะรักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป
ไม่ลืมมันไป
เออ กี่
ปากกา
ที่เราพบกัน ฉันก็เห็นรอยน้ำตา ของฉัน อันนี้ของฉัน นี่เนื้อฉัน ไม่ใช่เนื้อเธอ
ครับ รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขาเพราะรักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป
เป็นพอสลืมมันไป
เธอยังไม่
ลืมมันไป
ลืมมันไป ลืม
ลืมมันไปเขาเรียกว่า triplet นะลูก เวลาเจอโน้ตแบบเท่ากัน ลืมมันไป
ลืมมันไป ลืมมันไปลืม
เพราะรักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป จาก
ที่ที่เราพบกัน ฉันก็เห็นรอยน้ำตา ฉันก็เห็นรอยน้ำตา
และเธอก็ยังเสียใจ เห็นฉันเห็นทุกครั้งที่เธอเหงา